สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูโรปาลีกรอบลีกเฟส นัดที่ 4 คู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับมัคคาบี้เทลอาวีฟ เรอัลเบติสกับโอลิมปิกลียง กลาสโกเรนเจอร์กับโรม่า สตุ๊ตการ์ทกับเฟเยนูร์ด สตวร์ม กราซกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ นีสกับไฟรบวร์ก และอูเทร็คกับปอร์โต ก่อนจะปิดท้ายที่ศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซกับอาแซดอักมา และนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆ ให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3ครับคู่แรกเป็นการพบกันของแอสตันวิลล่ากับมัคคาบี้เทลอาวีฟด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอสตันวิลล่าต่อลูกครึ่งควบ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ชนะแมนซิตี้ 1-0 แพ้โกอาเฮสอีเกิล 1-2 ชนะสเปอร์ 2-1 และชนะเบอร์ลี่ 2-1 สิงห์พยองพลิกล็อกพ่ายโกอาเฮสอีเกิล 1-2 ทำให้เก็บได้เพียงแค่ 6 แต้มจาก 3 เกมแรก รอบลีกเฟสหล่นมาอยู่อันดับที่ 10 ของตารางฮาวิเอเลียสมิดฟิลด์ยืมตัวจากลิเวอร์พูลมีโอกาสคืนสนามแต่ต้องรอการตัดสินใจของอูไนเอเมรี่กุนซือชาวสเปนซึ่งระบุว่ามิดฟิลด์ชาวอังกฤษหลุดจากทีมด้วยเหตุผลเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นสภาพทีมจะขาดเอมิลิโน บูเอนเดีย มิดฟิลด์อาร์เจนตินที่เจ็บเท้า อันเดสกาเซียกองหลังสเปน และยูริเตเลมันกองกลางตัวเก่งเจ็บน่อง ส่วนไทโรนมิงเซนเตอร์เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องเช็คความฟิต คาดว่าอูไนเอเมรี่จะหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้ ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งโอลี่วัตกินเป็นตัวจบสกอร์โดยมีจอแดนซานโช มอร์แกนโรเจอร์ และเอวานกีดชอง ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นอามาดูโอนาน่ากับลามาเล่โบกาเด้คุมเกมด้วยกันคู่เซนเตอร์เป็นเอสลี่คอนซากับเปาตอเรสแบ็กสองฝั่งใช้วิตอร์ลินเดเลฟกับเอียนมาเซนด้านสุดท้ายเอมิลิโนมาติเนสมือหนึ่งชาวอาร์เจนตินพร้อมเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมัสคาบี้เทลอาวีฟชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะมัคคาบี้บีไนไรน่า 2-0 ชนะเคียยาร์ด 3-1 แพ้มิทิแลนด์ 0-3 เสมอมัคคาบี้ไฮฟา 1-1 และแพ้เดเดโมซาเกร็บ 1-3 มัคคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลพ่ายยับต่อมิทิแลนด์ 0-3 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว ผ่าน 3 เกมแรกด้วยการมีแค่แต้มเดียว อยู่อันดับที่ 32 แนวรุกคาดว่าจะนำโดยดอเปเรสที่สังหารไปแล้ว 7 ประตูจากทุกรายการในฤดูกาลนี้กุนซือซาโกลาเซติดเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นเอลัส มาร์มอน กับดอเปเรสแผงมิดฟิลด์เป็น 3 ประสาน แควิน อันดราเด อิปซุสซิโซโก และอิสตามานอย วิงแบ็กจะส่ง โอแชร์ ดาวิดา กับรอย เลวิโอ คอยขับเคลื่อน แผงเซนเตอร์ฮาร์ฟจะใช้งานราชโลโม และอาลีกามาล่า รวมถึงไทลีสอาเซนเต้ ด้านสุดท้าย รอย มิสปาติ รับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะแอสตันวิลล่าสะดุดแพ้ในเกมที่แล้วนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านคุณภาพเหนือกว่าอยู่แล้ว นอกจากนั้นแฟนบอลทีมเยือนยังไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางมาเชียร์จากตำรวจท้องถิ่น เนื่องจากเหตุผลทางด้านความปลอดภัย ดูแล้วมัคคาบี้เทลอาวิฟเล่นตามสภาพไม่น่าต้านทานความเคี่ยวของเจ้าถิ่นไหว ขณะที่สิงห์พยองมีสิทธิ์กระทุ้ง 3 เม็ดได้ครับ ฟันธงต่อแอสตันวิลล่าดุดัน 3-0 ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับมัคคาบี้เทลอาวิฟเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ โดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย 100 บาท คู่ที่ 2 นะครับ เป็นเกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3 เกมระหว่างเรอัลเบติสพบกับโอลิมปิกลียงโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลเบติสต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดนั้นเป็นลียงครับที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลเบติสชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะมายอร์กา 3-0 ชนะปาลมา 7-1 แพ้แอตเลติโกมาดริด 0-2 เสมอเกง 0-0 และเสมอบียาเรอัล 2-2 เรอัลเบติสเสมอเกง 0-0 ในเกมล่าสุดรายการนี้ทำให้ผ่าน 3 เกมแรกมี 5 แต้มอยู่อันดับที่ 16 ของกลุ่ม อยู่อันดับที่ 16 สภาพทีมจะขาดจูเนียร์ฟีโป้กับอิสโกที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่เนลซอน เดออซ่ากลับมาฟิตพร้อมเป็นตัวเลือก คาดว่ามานูเอล หลุยเปเยกินีกุนซือชาวชิลี เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 โดยจะ rotation ผู้เล่นบางรายในถ้วยรายการนี้ แนวรุกเซดิกบากัมบูยืนตรงกลางขนาบข้างด้วยอันโตนีกับโรดิโกลิเกลเมแดนกลางเป็นสามประสานแซจี้ อันติมิรา โจวานี่โลเซลโซ และเนลสัน เดออซ่า แผงรับเป็นมาร์คบราตา กับวาเลตินโกเมส ยืนเซนเตอร์ฮาฟฟูลแบ็กสองฝั่งใช้งานไอต่อ ลุยบานกับริคาโดโรดิเกส ด้านสุดท้ายอัลบาโรบาเยส เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมปิกลียง ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอแบรส 0-0 เสมอปารีสเอฟแซ 3-3 ชนะสตาร์บุก 2-1 ชนะบาเซล 2-0 และแพ้นีส 2-3 โอลิมปิกลียงชนะบาเซล 2-0 ในเกมล่าสุดรายการนี้เก็บ 9 แต้มจาก 3 เกมแรก โดยเป็น1ใน 3 ทีมที่ซิลชัยแบบ 100% ในรายการนี้ สภาพทีมยังคงไม่มีโรเอลมองกาล่ากองกลางที่เจ็บหัวเข่าและแอนเนสนูอามากองหน้าเจ็บเอ็นไขว้ขณะที่มาลิกโฟฟาน่าปีกตัวจี๊ดต้องพักอย่างน้อย 3 เดือนหลังเจ็บข้อเท้าแต่ก็จะได้อัปเนแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมากุนซือเปาโลฟอนเซกาเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 โดยจะหมุนเวียนผู้เล่นมาตำแหน่งในถ้วยรายการนี้แนวรุกวางมาติน ซาเตรียโนแข้งอุรุกวัยยืนตรงกลางขนาบข้างด้วยคาลิสเมล่ากับอัลฟอนโซโมเลล่าแดนกลางเป็น 3 ประสานโกรองแตงโตลิโซแทนเนอร์เทสแมนและมาติสเดคาวันโยแนวรับคลินตันมาตายืนเซนเตอร์ฮาฟกับมุซ่าเนียกีเต้ขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กไอลี่มิดแลนด์ไนท์และอัปแน่ด่านสุดท้ายโดมินิกกรีฟรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะ2ทีมจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเรอัลเบติสหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้ทำให้ผลงานไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่โอลิมปิกลียงดูเน้นมากกว่านิดๆตัวผู้เล่นไม่เป็นรองและมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปครับฟันธงรอโอลิมปิกลียงไม่แพ้เสมอกันไป 2-2 คู่ที่ 3 นะครับเกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3ครับเกมระหว่างกลาสโกเรนเจอร์พบกับโรม่าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โรม่าต่อครึ่งควบลูกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของกลาสโกเรนเจอร์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอเซลติก 1-1 ชนะฮิเบอร์เนียน 1-0 ชนะคิวมานอก 3-1 แพ้บราน 0-3 เสมอดันดียูไนเต็ด 2-2 ไลส์บูจากแดนวิสกี้พ่ายให้กับบราน 0-3 ในเกมล่าสุดรายการนี้ทำให้ยังไม่มีแต้มติดมือจาก 3 เกมในรอบลีกเฟสเป็น1ใน 4 สโมสรที่แพ้เรียบวุฒ3เกมแรกในถ้วยนี้สโมสรเพิ่งแต่งตั้งแดนนี่โรกุนซือหนุ่มวัย 36 ปีชาวเยอรมันมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดดูจอห์นสเตอร์ลิงโมฮัมเหม็ดดีโอมองเดแรบบี้มาตอนโดที่บาดเจ็บคาดว่าโรจะมาในระบบ 4-2-3-1 โบยานมีลอฟสกี้ยืนหน้าเป้าโดยมีโอลิเวอร์ อันมัน เทโลอัสการ์ดและเชดี้กัสซามาปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นโจลอสเวล นิโคล่าลาสเกงแนวรับจอห์นซุสธาประสานงานกับดีเร็กคอนเนลิอุสขนาบข้างด้วยเจมส์ทาวเนีย เจเดน เมโกมาและด่านสุดท้ายแจ็คบัตแลนด์ที่จะพร้อมเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโรมาชนะ 2 แพ้ 3 โดยแพ้เอซีมิลาน 0-1 ชนะปาม่า 2-1 ชนะซาซูโอโล 1-0 แพ้วิตโตเรียพินเซน 1-2 และแพ้อินเตอร์มิลาน 0-1 หมาป่ากรุงโรมพลิกล็อกพ่ายวิตโตเรียพินเซน 1-2 ในเกมล่าสุดทำให้ผ่าน 3 เกมแรกยูโรปาลีกปีนี้มีแค่ 3 แต้มอยู่อันดับที่ 23 สภาพทีมจะขาดอังเคลิโยแบ็กซ้ายชาวสเปนที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์พร้อมกับเสียอีแวนฟุกุสันกองหน้าสกอตแลนด์ที่บาดเจ็บข้อเท้าคาดว่าจะพักอย่างน้อย 2 สัปดาห์จานปิเอโรกาสเปรินีกุนซือจอมเก๋าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 โดยอาจจะใช้เปาโล ดิบาล่ายืนเป็น false nine และมีไบรอัน คริสตันเต้กับมัสติอัส ซูเล่ปั้นเกมรุกร่วมกันแดนกลางเนอิล เอลไอนาอุย คุมห้องเครื่องร่วมกับมานูโกเน่วิงแบ็กเป็นเชกี้เซลิก กับเวสเล่เซนเตอร์ฮาฟจะส่งมาริโอ เอโมโซ และจาลูก้ามันชินีรวมถึงอีวาน เอนดิก้าทำงานร่วมกัน ขณะที่ด่านสุดท้าย มิเล่ สวิลล่ารับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะเรนเจอร์ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่อยู่ในระหว่างปรับจูนกับโค้ชคนใหม่ แท็กติกยังไม่ลงตัว และสปิริตนักสู้ก็ยังไม่ฟื้น สวนทางกับโรม่าที่แข็งแกร่งทั่วแผ่นจุดแข็งอยู่ที่เกมรับเสียประตูยาก และมีอาวุธในการจู่โจมพื้นที่สุดท้ายมากมาย ดูแล้วโรม่าน่าบุกชนะไม่ยากลุ้นยิงขาด 2 เม็ดครับ ฟันธงต่อโรม่าอาวุธเด็ด 2-0 คู่ที่ 4 นะครับ เกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาตี 3 เกมระหว่างสตุตการ์ดพบกับเฟเยนูร์ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สตุตการ์ดต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมา 2 ครั้ง ส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสตุตการ์ดชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้แอร์เบไลซิก 1-3 ชนะไมล์ 2-0 ชนะไมล์ 2-1 แพ้เฟเนบาเช่ 0-1 และชนะวอล์ฟบวก 3-0 ม้าขาวพ่ายกับเฟเนบาเช่ 0-1 ในเกมล่าสุดรายการนี้ เก็บ 3 แต้มจาก 3 เกมแรกอยู่อันดับที่ 29 ความพร้อมล่าสุดยังไม่มีเออร์เมดิน เดมิโรวิช และยุสตินเดลที่บาดเจ็บส่วนตำแหน่งอื่นพร้อมลุย คาดว่าเซบาสเตียน เออร์เนส เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งเดนิส อุนดาฟเป็นตัวจบสกอร์ โดยมีบาร์ดรอดิน บูอานานีกับบิลลัส เอลคานุส ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางวางเซมาอันเดส กับอันเจโล สติลเลอร์ คุมเกมด้วยกันวิงแบ็กสองฝั่งใช้งาน ลอเลน อาซิยง กับมักซิมิเลียน มิเทลสตัดประจำการ 3 เซนเตอร์แบ็กจะเป็นฟินเยส ดานอักเซล ซากาดู และเจฟซาโบ ส่วนด่านสุดท้ายอเล็กซานเดอร์ นิวเบล รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะโฟเลนดัม 3-1 แพ้ PSV 2-3 ชนะพานาทิไนกอส 3-1 ชนะเฮราเคิล 7-0 และชนะอูเทค 3-2 เฟเยนูร์ดชนะพานาทิไนกอส 3-1 ในเกมล่าสุดรายการนี้เก็บ 3 แต้มจาก 3 เกมแรกอยู่อันดับที่ 25 สภาพความพร้อมล่าสุดจะขาดมันค่อมเยง โทมัสบีเลน แกรนอต เชราเนอร์ กวินเตนชิมเบอร์ และยาคุปโมเดอร์ที่บาดเจ็บทั้งหมด โรบิน ฟานเบอร์ซี่ กุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะเป็นอานิตมุสซากับเลโอเซาเออร์ ขับเคลื่อนเกมสนับสนุน อายาเซอุเอดะที่จะขยับมายืนหน้าเป้า แดนกลางเป็นสามประสานลูเซโนวาเลนเต้ อุสมา ชากาไล และเซมสไตแนวรับอาเนล อามัดฮอตซิตยืนเซนเตอร์คู่กับไคลสมาร์ท ฟูลแบ็กเป็นบาร์ตนิวคอปกับจอแดนบอสด่านสุดท้ายทิโมน เวลเลนลอยเทอร์ รับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะ 2 ทีมต่างมี 3 แต้มจาก 3 เกมแรกเท่ากัน สตุตการ์ดได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ ขณะที่เฟเยนูร์ดเป็นบอล fighter เดินเกมรุกเต็มสูบดูแล้วศักยภาพไม่เป็นรอง โอกาสบุกมาแบ่งแต้มเปิดกว้าง ฟันธงรองเฟเยนูร์ดไม่แพ้เสมอ 2-2 คู่ที่ 5 เป็นเกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเกมระหว่างสตวร์มกราซพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อครึ่งควบลูก ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสตวร์มกราซชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้ราปิดเวียนนา 1-2 เสมอแอสมิรา 1-1 แพ้โวล์ฟแบเกอร์ 1-3 แพ้เซลติก 1-2 และชนะลิน 4-3 ทีมแชมป์จากบุนเดสลีกาออสเตรียพ่ายกับเซลติก 1-2 ในเกมล่าสุดรายการนี้ ผ่าน 3 เกมแรกด้วยการมี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 27 สภาพทีมจะขาดเบนมิน เบกาโนวิช และดานิน คู่เดียคอฟที่บาดเจ็บทั้งคู่แต่ก็จะได้โอลิเวอร์ คริสเตนเซนหายเจ็บกลับมา มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดกุนซือยอร์เกนซาเมลเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-1-2 คู่น่าจะเป็นเมาลิสมาโลน กับซีดียัตตาล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีโอตาคีเทียชวีลี่สมบทเพลย์เมเกอร์แดนกลางเป็น 3 ประสานโทมี่ฮอวาส จอห์นโรเกน สตานโควิด และโทซี่ ชุกวูอานีคู่เซนฮับจะใช้งาน อามานูเอล อูไวกับดิมิชี ลาวาลีขนาบข้างด้วยชิม เออร์มัน กับเอเมียคาริสด่านสุดท้ายมาเตโอ บินยาติ เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเสมอแมนยูไนเต็ด 2-2 แพ้บอร์นมัธ 0-2 ชนะปอร์โต้ 2-0 แพ้เชลซี 0-3 และแพ้นิวคาสเซิล 0-2 เจ้าป่าคว้า 3 แต้มสำคัญหลังเปิดบ้านทุบปอร์โต้ 2-0 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน อันเป็นนัดประเดิมคุมทีมของชอนไดเก็บ 4 แต้มจาก 3 เกมแรกรอบลีกเฟสยูโรปาลีกอยู่อันดับที่ 17 สภาพทีมยังคงไม่มีโอล่าไอนาแบ็คขวาที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังพักอย่างน้อย 3 เดือนคริสวูดศูนย์หน้านิวซีแลนด์เจ็บหัวเข่าโอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกเจ็บกล้ามเนื้อและดีแลนบาควาปีกตัวใหม่ที่มีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดชอนไดเตรียมยึดระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมหน้าเป้าใช้งานอีกอร์เชซุสดาวเตะบราซิเลียนเป็นตัวจบสกอร์โดยมีคัลลัมฮัสซันโอดอยมอร์แกนกิฟไว้และแดนเอนดอยปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็น 2 ตัวหลักเอเลียสแอนเดอร์สันกับดักลาสลุยคุมเกมด้วยกันแนวรับนิโคล่ามิเลนโควิดกับมูริโยผนึกกำลังเซนเตอร์แบ็กโดยมีนิโคโลซาโวนากับนิโก้วิลเลียมขับเคลื่อนริมเส้นด่านสุดท้ายแมตช์เซลรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะสตวร์มกราซเกตบอลเป็นรองแต่ยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์นะครับเกมนี้สู้ยิบตาขณะที่ฟอเรสต์เปลี่ยนโค้ชและดูดีขึ้นแนวทางการเล่นชัดเจนนักเตะกระตือรือร้นช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ด้วยคุณภาพและขุมกำลังที่เหนือกว่าเจ้าป่ามีโอกาสบุกชนะลุ้นยิงขาด 2 เม็ดได้เลยนะครับฟันธงต่อฟอเรสต์เด็ดขาด 2-0 คู่ที่ 6 เกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีบ้างครับคู่นี้นิสพบกับไฟบวกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอไฟบวก ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิสชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ PSG 0-1 ชนะลิว 2-0 ชนะแรน 2-1 แพ้เซลตาบิโก้ 1-2 และชนะโอลิมปิกลียง 3-2 นิสจากแดนน้ำหอมผลงานไม่ดีสมชื่อ โดยพ่ายรวด 3 เกมในยูโรปาลีกรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 33 สภาพทีมจะขาดมอยเซ่ บอมบีโต้กองหลังที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกระดูกส่วนล่าง น่าจะพลาดลงสนามในเกมนี้ ขณะที่กาบอง แบนาโดมีอาการบาดเจ็บรบกวนต้องเช็คความฟิต ส่วนเตเรม มอฟฟี่กองหน้าอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บน่อง โชนาธานเกลมิดฟิลด์ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมล่าสุดอีกทั้งยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ต่อจากโมฮัมเหม็ดอาลีโชกองหน้าที่เจ็บโคนขาหนีบ ขณะที่ 2 กองหลังยุซุป เอนดายีซิมิเย่และโมฮัมเหม็ดอับเดลโมเนมเจ็บหัวเข่าทั้งคู่และอยู่ในระหว่างรักษาตัวกุนซือแฟรงค์ไอเซ่เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่หน้าจะส่งเกบินกาลอสกับอีซักยานสันล่าตะข่ายด้วยกัน โดยมีโซฟิยานดิยอปสมบทเพลย์เมเกอร์ ห้องเครื่องวางชาว ฟาอุ่นเต้กับซาลิดอับดุลซามัดทำงานร่วมกันวิงแบ็กเป็นเตียโก้ กูเวอาและเมแวงบาสด้วย3เซนฮับจะใช้โคโย เปปราดออปปง ยูมาบา และอองตวนเมนดี้ คุมแนวรับอยู่หน้า เยวองดิยุบนายทวารฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟรายบวก ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมออูนิโอนเบอร์ลิน 0-0 ชนะฟอร์ทูน่าดุยเซลดอฟ 3-1 แพ้เลเวอร์คูเซ่น 0-2 ชนะอูเทรค 2-0 และเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 2-2 จิ้งจอกแห่งป่าดำชนะอูเทรค 2-0 เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วฟาด 7 แต้มจาก 3 เกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสอยู่อันดับที่ 6 สภาพทีมจะได้ฟิลิป ลินฮาร์ดพ้นทแบงในลีกกลับมา ส่วนพาชิก ออสเตอร์ ฮาเก้ และดาวิดคเยเร่ รวมถึงเอเรนดิงซี่ และซีลีอัก อีราย บาดเจ็บทั้งหมด กุนซืออยู่เรียนชูตเตอร์ เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งอีกอร์มาตาโนวิชลงล่าตาข่าย โดยมี 3 มิดฟิลด์ตัวรุกอย่าง นิคคัส บอตเทอร์ ลูคัส เฮอร์เลอร์ และดอรี่ เฉอหัน ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องส่งมาริโอ เอ็กเกนสไตน์กับโยฮัน มานซัมบี้ทำงานร่วมกันคู่หูเซนฮับจะเป็นมาติอัส กิตเทอร์กับมาร์คโรเลนเฟเดอร์แบ็กสองฝั่งใช้งานลูคัส คิบเลอร์กับจอร์ดี้มาแข่งโก้ด่านสุดท้ายโนอา อาตูโบลูรับหน้าที่เฝ้าเสา นิสฟอร์มโดยรวมยังแข็งแกร่งและยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในเกมนี้อย่างไรก็ตามไฟบวกมาเยือนด้วยความมั่นใจแต่ศักยภาพเป็นรองนิดๆแม้มุมเจ้าเปิดกว้างแต่เรทนี้แนะให้ลุ้นเชียร์นิสในฐานะเจ้าบ้านฟันธงนิสเฉือน 2-1 คู่ที่ 7 นะครับเกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 อีกคู่หนึ่งครับที่แข่งขันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเกมระหว่างอูเทรคพบกับปอโต้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปอโต้ต่อครึ่งควบลูกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอูเทรคชนะ 2 แพ้ 3 โดยชนะ NEC ในเมเกน 1-0 แพ้อาแซดอักมา 1-4 แพ้ฟรายบวก 0-2 ชนะโฟเลนดัม 3-1 และแพ้เฟเยนูร์ด 4-2-3 อูเทคจากแดนกังหันลมผลงานในยูโรปาลีกพ่ายไฟบวก 0-2 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนทำให้ผ่าน 3 เกมแรกด้วยผลงานพ่ายรวดเป็น1ใน 4 ทีมที่ยังไม่มีคะแนนและเป็นทีมเดียวที่ยังยิงประตูไม่ได้ในรอบลีกเฟสอยู่รองบ๊วยอันดับที่ 35 ความพร้อมล่าสุดจะไม่มีราฟิก เอลอากูวี นิคลาส เวสเตอร์ลุน โยอัน คาไล และวิเตอร์เยนเซนที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือ รอนยานเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นเซบาสเตียน อาแลเป็นตัวจบสกอร์โดยมีอาเดียน เบล็ก ดาวิดมิน และมิเลโน โจนาธาน ปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องวาง อลอนโซ เอ็งวาดา กับซีดานอิกบาวทำงานร่วมกันแนวรับไม้ฟันเดอร์ฮอลกับนิกฟอร์เกเฟอร์ยืนเซนเตอร์ด้วยกันฟูลแบ็กจะใช้งานซีเบ้ออเรมาน กับซูฟิยาน เอลคารัวอานีด่านสุดท้ายวาซิลิออส บาครัสรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปอโต้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะบราก้า 2-1 ชนะโมเรเลนเซ่ 2-1 แพ้ฟอเรส 0-2 ชนะเซโลลินเซนเซ่ 4-0 และเสมอเบนฟิก้า 0-0 มังกรสีน้ำเงินจ่าฝูงลีกแดนฝอยทองสะดุดแพ้นัดแรกในเกมอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้จากเกมล่าสุดที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งพ่ายไป 0-2 ทำให้ผ่าน 3 เกมแรกยูโรปาลีกเก็บ 6 แต้มอยู่อันดับที่ 15 สภาพทีมจะขาดนาอัวเปเรส ลุกเดยองที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ด้านกาเบียล เบยกาไซดู ซานูซี มาติมเฟนันเดส และวิลเลียมโกเมสพร้อมลงสนามสลับกันโดยมีโดมินิก เฟอร์ซิส อัลเบโต คอสตา และโรดิโก โมรา หรือเดนิสกูดซึ่งจะเป็นสำรองคาดว่าฟานชิสโก ฟาริโอลีเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะส่งซามู โอโมโรเดียนหอกสเปนเป็นตัวจบสกอร์โดยมีเปเป้กับบอค่าซาอินล่าตาข่ายพร้อมกันแดนกลางเป็น 3 ประสานวิเตอร์ โฟรโฮส อาลัน เวเลล่า และกาเบียลเบยกาคู่เซนฮับจะเป็นเยน แบดนาเรกับยาคุบคิวิออผนึกกำลังร่วมกันฟูลแบ็กเป็นปาโบ โรซาริโอ กับไซดู ซานูซี่ด่านสุดท้ายดิเอโกคอสตารับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะอูเทคฟอร์มไม่ค่อยดีในเกมระดับนี้เกมรุกยังฝืดยิงไม่ได้ปัญหาใหญ่อยู่ที่เกมรับซึ่งเสียประตูอย่างต่อเนื่องขณะที่ปอโต้พลิกล็อกแพ้ในเกมที่แล้วแต่โดยรวมคุณภาพอย่างแน่นแดนหน้าแข็งแกร่งและคมกริบดูแลทีมเยือนเหนือกว่าหน้าบุกคว้า3แต้มได้ลุ้นยิงขาด2เม็ดฟันธงต่อปอโต้ต้อน 2-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 เกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เวลาตี 3นะครับเกมระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับอาเซตอักมาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คริสตัลพาเลซต่อลูกควบลูกครึ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ชนะลิเวอร์พูล 3-0 แพ้อาร์เซนอล 0-1 แพ้ AEK ลานากา 0-1 และเสมอบอร์นมัธ 3-3 คริสตัลพาเลซแชมป์เอฟเอคัพจากเกาะอังกฤษพลิกล็อกพ่ายให้กับ AEK ลานากาของไซปรัสไป 0-1 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนทำให้ณเวลานี้อยู่อันดับที่ 16 ของตารางศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกสภาพทีมสรุปใช้ความฟิตของคริสริชาร์ดเซนเตอร์ตัวหลักที่เจ็บน่องขณะที่กลุ่มผู้เล่นตัวเจ็บอย่างซิกดูคูเร่กองกลางเจ็บหัวเข่าคาเรปปอฮากองหลังเจ็บแผ่นหลังและซาดีริยาเซนเตอร์เจ็บเอ็นไขว้หน้าอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดกุนซือจอมแท็กติกโอลิเวอร์การ์เนอร์เตรียมจัดทัพด้วยหมาก 4-2-1 โดยปรับทับบางตำแหน่งหน้าเป้าส่งเอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเชียเป็นตัวจบสกอร์โดยมีอิสไมลาซากับเยเรมีปีโนประสานงานแนวรุกแดนกลางอดัมวอตันกับไดชิคามาดะคุมเกมร่วมกันวิงแบ็กสองฝั่งเป็นดาเนียลมุนยอสกับไทริกมิเชลวิ่งขึ้นลง3เซนเตอร์ประกอบด้วยคิดวิชาร์ดมาร์เกฮีและมาร์คซองลาคัวโดยมีดีนแฮนเดอร์สันรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาแซดอักมาชนะรวดทั้ง5นัดโดยชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัม 1-0 ชนะอูเทค 4-1 ชนะสโลวานบาติสลาวา 1-0 ชนะอาแจก 2-0 และชนะเชลสตาร์ 2-1 อาแซดอักมาเก็บ 3 แต้มแรกในคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบลีกเฟสหลังเฉือนสโลวานบาติสลาวา 1-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับที่ 21 สภาพทีมจะขาดเซยะมาคุมะแข้งญี่ปุ่นที่เจ็บหัวเข่ารวมถึงแม็กเมียดิงและยอร์ดี้คลาซี่ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ทั้งหมดแต่ก็จะได้อเล็กซานเดร์เปรเนตราพ้นโทษแบนกลับมาเช่นกุนซือชาวเบลเยียมเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะเป็นอิบราฮิมซาดิกโดยมีเวสลีย์ปาตาตี้กับไอซักเยนเซ่นปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็น 3 ประสานเฟียคูปไมเนอร์สเวนไมนาและคิสมิธแนวรับวอลเทอร์กรูสมักซิมเด็กเคอร์ยื่นเซนเตอร์ฟูลแบ็กส่งเดนโซคาซิอุสกับมิสเดอร์วิสขับเคลื่อนเกมด่านสุดท้ายโรมเจเดนโอโวซูรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะคริสตัลพาเลซทรงบอลรัดกุมและมีเกมลุกที่เฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายนัดนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่อูเทรคมาเยือนด้วยความมั่นใจจากผลงานที่ชนะต่อเนื่องในช่วงหลังอย่างไรก็ตามคุณภาพโดยรวมนั้นเป็นรองนิดๆครับดูแล้วพาเลซน่าจะเผด็จศึกได้ในบ้านลุ้นยิงขาด2เม็ดฟันธงต่อคริสตัลพาเลซเด็ดขาดคว้าชัย 3-1 สำหรับทีเด็ด8ตัวเน้นๆ by BKK Man ในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนใส่เลยแอสตันวิลล่าโอลิมปิกลียงโรม่าเฟเยนูร์ดนอตติงแฮมฟอเรสต์นีดปอร์โตและคริสตัลพาเลซนี่เป็น8ตัวชัวจริง by BKK Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับมัคคาบี้เทอาวีฟด้วยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK Man การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK Man ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ